ครับมาซื้อราดหน้ากินครับในอำเภอยางตลาดครับร้านลับแลครับนี่ ตรงข้ามโรงเรียนพินิจราชบำรุงนะครับในอำเภอยางตลาด บรรยากาศหน้าร้าน ที่นี่มีข้าวกะเพราหมู ไก่ปลาหมึกขายด้วยครับ รายการอาหารครับ ร้านนี้ยังไม่เคยมาถ่ายทีนี่ไง <laughs> ขายดีเนาะ <laughs> ครับพอดีท่านผู้ชมนี้ร้านนี้เพิ่งเคยมาถ่ายนะท่านผู้ชมครับเรามาดูวิธีการ ทำราดหน้ากันนะครับ ยายขายมานี่หลายปีแล้ว ราดหน้าของเราราดหน้าผมสั่งเส้นใหญ่ นะครับ เนี่ย ร้านนี้ก็เป็นร้านชื่อร้าน ลับแลนะท่านผู้ชม ร้านลับแลบรรยากาศคนในร้านก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> คนกินต้องขออภัยด้วยก็เล็กแค่น้อย ที่คนเขามากินกัน นะครับราดหน้า นะครับ ราคานี้40 บาทครับราคาย่อมเยาแบบราคามาตรฐานแหละนะครับที่เขาขายกันทั่วไปนะครับ
ราดหน้าใช้หมูเบคอน
อ๋อหมูเบคอนนะครับก็ท่านผู้ชมฟังระยะครับบอกว่าใช้หมูเบคอนเนาะนะครับ ทุกครั้งส่วนมากคนจะเข้าช่วงเที่ยงเยอะใช่ไหมยาย
มีมาเรื่อยๆทั้งวัน
งานว่าโอ้บอกครับโอ้
ก็แล้วแต่วันหยุดก็
ครับ
มาอย่างนี้แหละค่ะก็มาถ้าวันธรรมดาก็ก่อนเที่ยงอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็บ่ายโมง
โอ้ อันนี้บ้านยายเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ ดีนะครับก็ ที่เปิดอยู่บ้านนะครับ
ค่ะขายอยู่บ้านตัวเอง
ครับ
เมื่อก่อนก็ขายมา20-30 กว่าปีมาแล้ว
อ๋อครับผม
จ้า
ก็บ้านนะครับ ก็นี่ครับคือบรรยากาศนะครับ คนเขามากินกันนะครับ <laughs> ของเก่าของโบราณก็มี ในบ้าน ยายเน้นหมูสไลด์นะยายเนาะที่แบบหมูเขาเรียกอะไรนะ
เบคอนค่ะ
โอ้เหรอครับที่ซื้อตามห้างนะยาย
ค่ะ
ครับมันสะอาดดีครับ
ใช่ค่ะมันอร่อย
ครับ
นุ่มอยู่
สะอาด ครับ อื้อหือ โอเคครับ นี่
นี่เป็นน้ำชาใบเตยทั้งนั้นเลยค่ะ
ในบ้านนะครับของยาย <laughs> ก็ดูว่าในร้านของยายมีกระทั่งของสมัยโบราณ อะไรเนี่ยยายเตารีดเหรอครับเนี่ย เตารีดเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ของสมัยโบราณเยอะครับโอ้
นี่สะสมไว้เขาเรียกหัวไก่
สะสมแล้ว เตารีดหัวไก่
อันนี้ก็หมวกนักรบโบราณ
โอ้แบบโอ้ย ตะเกียงสมัยโบราณก็มีครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ร้านนี้ถือว่า สุดยอดมากเลยครับ โอ้มามามา รสชาติดีมากครับ ราดหน้า หมูบางมากชิ้นใหญ่มากครับ ร้านนี้ก็ขายดีนะ ป้ามันอยู่ติดถนน สัญจรขับรถไปมาเขาก็จอดกิน นะครับถ้าใครผ่านมาในอำเภอยางตลาดก็ลอง มาแวะซื้อกินดูครับ ราดหน้า <coughs> ร้านลับแลนะครับตรงข้ามโรงเรียนพินิจราชบำรุงนะครับ ในอำเภอยางตลาด เขตจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมนะครับอยู่ในเขตกาฬสินธุ์ กินไปกินมาก็อร่อยนะ <laughs> ครับร้านนี้ครับ
อร่อยไหมร้านหน้า
อร่อยยายยกนิ้วโป้งให้เลยโอ้ยแซ่บจริงนะผมยังไม่เคยมากินเลยร้านของยายเนี่ย มากินดูเขียวแรกเลยรสชาติได้เลย <laughs> ใช้ได้เลย กินไปกินมาแล้วรสชาติเข้ากัน เพราะว่าแปลกตรงไหนด้วยว่าชิ้นเนี้ยหมูเนี้ย
เคยมากินไหมร้านนี้
ยังไม่เคยเพิ่งจะมาถ่ายทำนี่แหละยาย แปลกที่ว่าตรงไหนท่านผู้ชมครับเนื้อหมูมานะครับเป็นแปะๆนะครับชิ้นแปะๆกลมๆ อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ชิ้นใหญ่มากแต่ว่าดูสะอาดดีนะครับ บางร้านนี้เขาจะทำเป็นชิ้นเนื้อหมูจะเป็นชิ้น เล็กๆกว่านี้อันนี้เป็นชิ้นแบบแปะๆกลมๆนะครับ ครับ
ตอนเช้าก็มากินไข่กระทะขนมปังยวน
เดี๋ยวครับ อ๋อเหรอ
กาแฟ
เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำอีกได้วันหลังอ่ะ
เปิดตั้งแต่เช้า6 โมงเช้า
ครับผม
ถ้าสายหน่อยก็อาจจะโมงนึงถ้าไม่ค้าตื่นสายหน่อย
ครับผม
มีไข่กระทะมีขนมปังยวนตอนเช้ากาแฟ
ครับ
ไทยกาแฟธรรมดามีหมด ลองกินไข่กระทะอร่อย
ครับผม ช่วงเช้าๆเนี่ยแม่ค้าเขาบอกว่าต้องมากินไข่กระทะนะครับ ไข่กระทะนี่ อันนี้ผมไม่ได้มากินช่วงเช้า <laughs> มากินช่วงบ่าย จะหมดถ้วยนะครับ เพราะว่าอร่อยมากๆ ถ้าคนไหนที่ว่าอร่อยเนี่ย จะกินราดหน้าทั้งทีมันต้องซดหมดถ้วยครับ <laughs> สำหรับคนที่กินอร่อย แต่เราต้องหิวด้วยนะครับ ถ้ากินมันถึงจะแซ่บ กินอะไรก็ตามต้องหิวด้วย หมดถ้วยครับ โอ้โห อร่อยจริงๆ กันหมดถ้วยเลย ขอบคุณที่รับชมนะครับ